ทุกคนถอยห่างจากไอ้โพ ถ้าเกิดเป็นบ้า ก็ช่วยกันดึงมันด้วย รถพยาบาลเตรียมพร้อมแฮร์รี่มู่หลาน
เรียบร้อยพี่
โอ้ให้กูนับก่อนให้กูนับก่อน
กูถอดรองเท้ารอแล้ว
เดี๋ยวนี่มาไอโพกลางๆหน่อยมาเดี๋ยวมาอีกเออตรงนั้นแหละ
เออ
เฮ้ยไอสีอย่าถอดรองเท้า
ไปลุกก็ช่วยกันเหยียบ
เอาแล้วนะ
จะได้เป็นผีไฟ
ถอดเดี๋ยวมึงถอดรองเท้าแล้วเดี๋ยวตีนพองไอเวน
ลืมลืม
โอเค เตรียมตัวพอสาม สอง หนึ่งใส่เลย
คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ไม่เกี่ยวกับมือมู่หลาน ว่าไง
มึงเข้ามาทำอะไรไอ้เจม
เฮีย ไม่ต้องกระตกกระตากไป ผมมาตามหาเฮียอยู่พอดีเลยว่ะ
รอดูก่อน
เฮียพอจะว่างคุยกับผมสัก
นานบตอนนี้เขาเหนื่อยพอมากแล้วค่ะ ขอเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น
หรือเจอข้างในเลย หรือเจอข้างในเลยจะมาเที่ยวหรือก็เข้าไปข้างในเลย เข้าไปในผับเลย
ตรงนั้นเลยค่ะ ไปในผับเลย เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน
นี่มันออฟฟิศกูอะ
คงคงคงแค่มาถ่ายไทย
ไอ้อะ หรือมาทำอะไรอะ ไอ้ชอมมาทำอะไร
เรื่อง
เฮ้ย
ธุระของเราอะพี่
เฮ้ย
หยุด ไอ้เจม
ว่าไงวะ
มึงมาทำอะไร
มึงมาทำไมอีก
มึงมาโวยวายอะไรร้านพ่อกูอะ
ฮะ
มิวจ่อไว้
เอา มึงนี่เอง
มึงมาทำอะไรที่นี่
มึงอยากรู้งั้นเหรอ
กูอยากรู้ไอ้เจมนูโบ มึงบอกกูมา ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
กูก็มา กูก็มาทำงานดูวะ
งานอะไร
งานของกูอะนะ ก็คือ ค่ายเยนนพเก้าพ่อมึงไง
มึงคิดว่ามึงฆ่าได้เหรอ
แล้วกูก็เจอพ่อมึงที่นี่พอดีเลยวะ
อืม แต่โทษทีนะ พอดีกูมาแล้ว เจม กูให้โอกาสมึงอีกหนึ่งครั้ง ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกัน นะเจมและที่สำคัญ ตอนนี้พ่อกู ออกมาข้างนอกแล้ว ต้องการความปลอดภัย กู เคยมีบุญคุณกับมึง มึงเคยมีบุญคุณกับกู กูให้มึงอีกแค่ครั้งเดียวเจม ครั้งเดียวจริงๆ มึงยกเลิกงาน แล้วในประเทศตัวเองออกไปซะ
มึงจะให้กูยกเลิกงานเหรอวะ
ใช่
กูเห็นแกมึงเคยอยู่ แก๊งกูนะเว้ยเชา ว่าไงโนโบ มึงว่าไง
ก็ตามตามนั้นก่อนได้พี่
มึงเห็นปืนไหมล่ะที่จอมึงอะ
ตามนั้นอะไร เอางี้นะเจมส์กูว่ามึงอะรับงานไม่ดูเหี้ยอะไรเลยเว้ย เวลามึงทำงานอะมึงก็รู้นี่พ่อกูกูไม่เคยคิดจะทำมึงกูเห็นว่ามึงเคยช่วยกูมึงบิดเงินกูกูยอมให้มึงเพราะมึงเป็นเพื่อนกูเจมส์ การที่มึงถอยการที่มึงเถื่อนเนี่ยมึงมีปมเหรอฮะ
มึงมึงพูดเรื่องอะไรของมึงวะ
มึงมีปมเหรอเจมส์ อย่าคิดว่ากูไม่รู้การที่มึงต้องเป็นตัวถอยตัวเถื่อนเนี่ยกูรู้หมดว่าพ่อแม่มึงเป็นใครมึงไม่ต้องมาพูด
ปมอะไรของมึง หุบปาก มึง มึงหุบปาก
สมัยตอนมึงเรียน มึงมีปัญหากับที่บ้าน พ่อแม่มึง ขนาดพ่อแท้ๆพ่อแท้ๆมึงยังฆ่า
มึงพูดเรื่องเหี้ยอะไรของมึงวะกูไม่รู้เรื่อง มึงเงียบดิ
ที่มึงเป็นแบบเนี้ย มึงไม่ได้เลวในสันดานหรอกไอ้เจมส์คนอย่างมึงมันมีปมไง มึงออกไปเลย
มึงเงียบดิ
กูให้โอกาสมึงครั้งสุดท้าย หยุด
กูออกไปก็ได้แต่มึงหุบปากของมึงไว้
เดินออกไป
ไปเว้ย
มึงรีบๆไปเลยเจมส์
เจมส์ ยังไงมึงก็เคยเป็นเพื่อนกูนะเว้ย
กูก็รู้ แต่มึงหุบปากไว้นะไม่งั้นมึงเจอกูแน่ไอ้เพื่อนเลิฟ
มึงไม่เคยเห็นกูเป็นเพื่อนเลยเหรอวะ
กูเห็นมึงเป็นเพื่อนเสมอเว้ย ไอ้เพื่อนเลิฟ แต่เรื่องความหลังกูมึงเลิกพูดได้ละ
ปล่อยไปมิว
เป็นเพื่อนแต่รับงานฆ่าพ่อเพื่อน
รับงานมั่วๆซั่วๆอย่างเงี้ย
มูหลานออกไปได้ยัง โอเค เคลียร์แล้วใช่ไหม
พ่อ
มีอะไร
ไอ้เจมส์อย่ามาฆ่าพ่อ ผมมากันเอาไว้
ฮะ
ใช่ ไอ้เจมส์มีออเดอร์ ที่จะมาฆ่าพ่อ ผมตามมาจากสอนอ
แล้วลือล่ะ
ผมโอเค พ่อครับ
ว่ายังไง
ผมไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะแต่ มีเรื่องหนึ่งที่ผมจะบอกพ่อในฐานะลูกบอกกับไอ้ฟานด้วย พ่อครับผมขอโทษ มูหลานไป
เฮ้ยหรือจะรีบไปไหนล่ะคุยกันกล่องซี่อ่ะเช้า
พ่อคงไม่ให้อภัยผมหรอก
ขอตัวค่ะนาโน
เสียงคนอื่นดังกว่าเช่าจริงเหรอ ดังกว่าผมเยอะไหมอ่ะ
มู่หลาน ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรเลย
โอเคดีแล้ว
ห่วงแต่จิตใจนนบนี่แหละ
ไม่เบาเหรอปกติคุณลองปรับเสียงดูนะ
นนบบ่นถึงชาวตลอดเลยนะ
จริงเหรอ
อืมบอกว่าทำไมไม่มารับเองเนี่ย
เขา ไม่เอาหรอก จับพ่อตัวเองเข้าคุกแล้วยังจะมามีหน้าอย่างนั้นด้วยเหรอ เอ่อมิว
โอ้ยใจเลิกๆอะ
ว่าไงพลอย
มูหลาน เรามีงานงานหนึ่ง จำเสือไฟที่ได้เมื่อวานได้ใช่ไหม
จำได้
โอเคชวลิตนัดประชุมไว้ ไป วันนี้มูหลาน
อ่า
ชวลิตจะให้ทุกคนเห็นเสือไฟเป็นครั้งแรกแต่ชวลิตก็ไม่กล้าใช้หรอกนะโอ้โอ้รถรถ เฮ้ยครับ ดีเลยเด้
เออ อย่าไปมีเรื่องเลย เสือไฟมันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้อะชวลิตก็ไม่กล้าเดี๋ยวรอไปดูตรงนู้นแล้วกันใช้พร้อมกันอยู่กันเยอะๆตอนนี้ให้แฮร์รี่เตรียมรถพยาบาลไว้ละ ได้รู้ไงว่ามันใช้ยังไงอะไรยังไง ถ้าเกิดเราใช้ได้อืม
คือคือเราจะบอกว่ามันเป็นเครื่องรางเหรอ
ใช่เอาตรงๆนะชวลิตลองใส่แล้วเมื่อคืน ไม่เห็นมีผลเลย
น่าจะเลย เลยหรือเปล่า
เลยเหรอ
ขวา
ไปอีกเหรอ
เนี่ยออกขวาเนี่ย
ทำไมของชวลิตมันปักไว้ตรงนั้นวะ ปักผิดตัวเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
เชฟเอ็กซ์สวัสดีครับ ไอโพ
โอ้
มา รวมตัวหน่อยเข้าในโกดังเลย
พี่พงษ์สวัสดีค่ะ
เสือบอกว่าต้องบำเพ็ญอยู่หลายปี
ช่างเอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
อุ้ยเมื่อกี้ใครส่งครบเพลิงคุณได้เป็น เอ็ม วี พี แล้วนะรายชื่อใครเอ่ยโซนเลื่อนชั้น แฮร์รี่ ถอยรถออกไปหน่อย แฮร์รี่ แฮร์รี่ถอยรถออกไปหน่อย
ครับพี่ ครับ ได้ครับได้ครับ
มาประชุมตรงนี้
ได้ อืมโอเค
โอเค รอมากันให้ครบช่างเอ็ก
ว่าไง
รถซิ่งเตรียมพร้อมใช่ไหมผมได้ยินข่าวว่าเมื่อคืน
เรียบร้อย
มี อ่าเหตุการณ์ของคนคนหนึ่ง ขับรถทะลุมิติเลยเนี่ยได้ข่าวว่านาฬกะก็โดนหลายๆพวกก็โดน
อืม
โอเคมีใครกำลังมาอยู่ป่ะได้ยินเสียงรถ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มากันครบแล้วนะโอเค ทุกคน ชวลิตตอนนี้มีของอยู่ชิ้นหนึ่งได้มาจากเสือจักร เป็นหนึ่งในเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ที่เรามีเนี่ย นาฬิกาอยู่ที่อาเทนาก็คือนาฬิกาแห่งวังวนซึ่งยืมเข้ามาอยู่ สองกำไรพันธสัญญาตอนนี้ไปอยู่กับเจ้าชายแล้วที่พี่โบยะกำลังตกหลุมพรางอยู่ และนิ่งตอนนี้ พี อี ดูแลพี่โบยะอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค และอีกหนึ่งชิ้นที่ชวลิตครอบครองอยู่นั่นก็คือเสือไฟ ชวลิตพยายามลองใส่เมื่อคืนแล้วที่โรงแรมแต่ปรากฏว่า ใส่แล้วไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นเลย ชวลิตก็เลยอยากจะปรึกษาทุกคนตรงนี้ว่า เราจะทำยังไงกับมันดี
ให้กูลองให้ไหม
เอางี้ เสือจักรได้เตือนไว้บอกว่าใครที่ไม่ใช่เสือจักร ถ้าใส่แล้ว อาจจะถึงตาย ผมขอถามกระโหลกเงินตรงนี้ มีใคร กล้าจะใส่ไหมเสนอตัวมา
อัว อัวอยากลอง
เออให้กูลองได้นะ
ให้ผม
มูหลานเป็นหมอ
รุ่นรุ่นกู
มูหลานเป็นหมอรักษาตัวเองได้ให้มูหลานเองก็ได้
มันอยู่ที่ความเหมาะสมสินะ ให้ผมลองก็ได้นะ อาจจะมีคุณสมบัติพอกับเสือจักรก็ได้
ให้ผมลองไหม
แฮร์รี่เหรอไม่
ให้ผมไหมพี่
แล้วแต่บอสอะถ้าบอสให้ลองก็ลองได้
คือพวกมึงไม่กลัวตายกันเลยไง เขาบอกใส่ปุ๊บมันก็จะตาย
ก็ทดลองหน่อยสิว่าคุณสมบัติจะผ่านหรือเปล่าก็แค่นั้นแหละ
มันอาจจะแค่อ้างให้มึงกลัวเฉยก็ได้มึงจะได้เอาไป
เนี่ยเขาจะใส่ได้ไงก็อาจจะแค่ขู่ๆ
พวกมึงอ่ะทุกคนเป็นคนปกติกันทั้งหมด มีคนเดียว ที่มีพลังพิเศษและมีบารมีเท่าถึงมันไม่ใช่คนปกติ มันคือคนที่อึดกว่าคนทั่วไปดังนั้น เราควรเอาคนที่ อึดกว่าคนทั่วไป
แฮร์รี่แน่
ๆอาสีชัวร์เลย
ไอ้สี
เป็นผมละครับ
มามาดิ
ผัดกะเพราเมื่อคืนอร่อยมากขอบคุณที่ซื้อมาให้
ๆ
โอเค บางโพ มึงอะแหละ
อ๋อ
เออมันก็ไม่ใช่คนปกติจริงๆแหละ
เหมาะสมดี
ที่บอสพูดมันก็ถูก
ไม่เถียง
พี่โพบอกดีเลย
เรื่องปัญญาอ่อนนี่ยกให้มันเลยเนี่ย
แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันเลขกระเป๋าอะไรเนี่ย
พ่อพ่อ
ออกไปข้างนอกดิออกไปข้างนอก
คนเดินออกเราอย่ามา
ทุกคนล้อมไอ้โพไว้หลังจากไอ้โพใส่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นล้อมมันไว้นะ
ได้
รอกระทืบมานานไล่โพน
อืมวิธีดับไฟคือต้องกระทืบใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวดับให้
ถอดออกก็ได้ค่ะ
กระเป๋ามึงเกิน กระเป๋ามึงเกิน
มึงไปทิ้งของเลยนะไอ้โพไอ้เวน
แบกเยอะซะด้วยนะไอ้สัตว์
ฝากไหมรับฝาก
แม่งเอ้ย
มันเอาคงเก็บขวานมาหลายด้าม
มันคงเป็นคนไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะ
อ่ะงั้นปล่อยมันสักแป๊บนึงให้มันเคลียร์ของมันก่อน
อ่ะงั้นผมส่งให้คุณโก๊ตก่อนคุณโก๊ตส่งให้โพแล้วกันตอนนี้เดี๋ยวผมจะ
อ่า แปดแปดนะ
โอเคเอาให้โพใส่เอง
ไอ้โก
กูไม่ได้ใส่
อ๋ออ๋อ
กำลังกำลังจะถอดรองเท้ารอเลย
ซ้อมซ้อม
รอให้โพ
มึงเคลียร์เสร็จยัง
เอาให้โพไป ทุกคนถอยห่างจากไอ้โพถ้าเกิดมันบ้าก็ช่วยกันดึงมันด้วยรถพยาบาลเตรียมพร้อมแฮร์รี่มู่หลาน
เรียบร้อยพี่
ให้กูนับก่อนให้กูนับก่อน
กูถอดรองเท้ารอแล้ว
เดี๋ยวนี่มาไอโพกลางๆหน่อยมาอย่ามาอีกเออตรงนั้นแหละ
เออ
เฮ้ยไอ้สีอย่าถอดรองเท้า
ไฟลุกก็ช่วยกันเหยียบ
เอาแล้วนะ
จะได้เป็นผีไฟ
ถอดเดี๋ยวมึงถอดรองเท้าแล้วเดี๋ยวตีนพองไอเวน
เริ่มเริ่ม
โอเคเตรียมตัวพอสาม สอง หนึ่งใส่เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยมึงเข้าไปดับไฟดิเฮ้ยมึงเข้าไปดับไฟ
มึงก็ดับดิฮะ
ดับไฟดับไฟ
ทุกคน
ดับ
หลบหลบหลบ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดับไฟ
ไฟลุกอยู่
เช็คก่อนเช็คเช็ค
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรของมันวะน่ะ
เออ
เฮ้ย
เนี่ย
ไอ้เหี้ยดีนะ
โอ้ยร้อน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 อุ้ย
โอ้ยหลานระวังเท้าระวังเท้า
มูหลานระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยไม่ระวังกลับหน้า
เชี่ยนี่เหรอคือเสือไฟอ่ะ
ร้อนมาก ไม่เป็นไรชาวพี่บางโพแค่สลบไปเนี่ย
โหเลือด งั้นแฮร์รี่จัดการเอาร่างบางโพไป ไปไว้รถพยาบาลเอาก็ถอดถุงมือแล้วก็ค่อยเอามาให้กู
ได้ครับพี่
น่าจะสลบยาวหลายวันเลยนะ
เฮ้ย
โอ้
ยร้อนร้อนร้อน
โอ้ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวชาวลิตขอเมินหนึ่ง
โอ้ยเวนเลย
โอเค เฮ้ยได้ยินผมไหม
เออได้ยิน
เขาบอกว่า เครื่องรางจะไม่มีผลต่อผู้มีเครื่องรางด้วยกันดังนั้นถ้าเกิดไอโพไม่ตาย เราต้องลองเสี่ยงให้พี่โบยะใส่ อาจจะหลุดจากไอ
เอา แน่ใจเหรอขนาดพี่บางโพขนาดนั้นเลยนะแล้วพี่โบยะเป็นคนธรรมดานะ
เราต้องเสี่ยง
ขอพี่บางโพไปโรงพยาบาลก่อนนะ
โอเค
โอเคพี่
แต่จริงๆก็น่าสนใจอยู่นะ
เชา
อาหลิว ไอเรื่องรถเป็นไงบ้าง
ตอนเนี้ย ไอรถที่ต้องสงสัยอะ มันกำลังขับผ่านมาแถวนี้
โอเคทุกคน
แต่มันมาด้วยความเร็วระวังด้วย
เตรียมขึ้นรถเตรียมขึ้นรถ ไล่ให้ทัน
มาแล้ว
นี่ปะวะคันนี้ปะวะ
คันนี้ใช่
เฮ้ย
ไปไป
ช่างเอ็กซ์วิวไป
รัดเข็มขัด
เรียบร้อยแล้ว
คันนี้นะคันนี้นะไปไปไปนำชวลิตไป ผมตามตามมาทั้งคืนแล้วมู่หลาน
ต้องจับให้ได้เลย
อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นใคร ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วชวลิตเอารถออกมาวิ่ง และแม่งเอาเอาปืนมายิงด้วย
คิดว่าใช่คนที่มาทำตรงนั้นที่โรงแรมหรือเปล่า
ไม่รู้ ก็ต้องตามนี่ไง
อ่ามันใช่แน่
เร็วมากเลยว่ะ ข้างหลังแซงได้แซงเลย
ได้
ด้วย ไม่เป็นไรรถช่างเอ็กกับรถสีแรงอยู่ จะวิ่งไปไหนของมันวะน่ะ รถคันนั้นเหรอ มันจะไปถึงไหนวะ
ๆดักยิงเลยไหม
ไม่ต้องยิง ไล่ทันไล่ทันนี่กดมิดไมค์แล้วเนี่ย เฮ้ยจอด
หักศอกชะลอ
ปิดทางออกไว้ปิดทางออกไว้ มูหลานรอตรงนี้
โอเค
วิกเตอร์ ทำไมถึงทำแบบนี้วะ เอาลูกขึ้นมา
ข้าจะบอกอะไรให้
หมายความว่าไง
เด็กคน เด็กคนนี้คือคนคนเดียวกับข้า ถึงเวลาเมื่อไหร่เด็กคนนี้จะกลับมา แต่ถ้าเจ้ายังยุ่งกับข้าอยู่ เด็กคนนี้จะตาย
ได้
เจ้าก็เจ้าก็เลือก
งั้น
ข้าไปละ
ขออย่างหนึ่ง สัญญาได้ไหมว่าจะดูแลลูก ในเมื่อใช้ร่างเดียวกัน ดูแลวิกเตอร์ให้ได้ไหม
ข้าสัญญาไม่ได้ อยู่ที่เจ้าเลือก
กูทำอะไรไม่ได้แล้ว
อ้าวแล้วทำไมชาวปล่อยไป
วิกเตอร์ แต่ไม่ใช่วิกเตอร์ลูกกู
แล้วมึงก็ปล่อยไปงั้นนะ
พวกมึงมีใครสู้มันได้ไหมล่ะ
กูไม่เถียง
ไอ้เสมึงอยากสู้มึงเข้าไปเลย
อ่ะกูไม่เถียง กูไม่เอากูถามเฉย
คือต้องการเพื่อความมั่นใจไงว่า วิกเตอร์ยังปลอดภัยแต่ถ้าเกิดวิกเตอร์ยังอยู่ในร่างเดียวกันใช้ร่างเดียวกัน ยังไงลูกกูก็ปลอดภัยแต่เดี๋ยวก่อน
รถสีแดง
เรียบร้อย
รถใครแหละ
เฮ้ย
ไอ้เฮียต้องไปซ่อมให้เขาอีก
รถใครเนี่ย
โหเละ
พอแล้วเช้าต้องซ่อมพื้นเขาอีก
ยืมของมันน่ะ
รถลูกค้าไอ้เช้ารถลูกค้า
บอส
ไอ้เช้ารถลูกค้า
บอส ตายสิมึงไปทำใหม่เลยมึงไปทำใหม่ให้เขาเลย
กฎของแก๊งห้ามขับรถสีแดง
รถลูกค้า
แม่งเอ้ยไอ้ไอ้ร้านนี่มึงเอามาใช่ไหม
รถลูกค้าดิมันหมดแล้วอ่ะ
แล้วมึงไปเอารถลูกค้าสีแดงมาทำไมเนี่ย
เราจะไปเองต่อไหม
โอ้
โอเคได้
แต่งรถได้กำไรบ้างไหมเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยว เราเจอที่คอนติเนนทัล
เออ
บอส
ว่ามาขึ้นมา
อ๋อ แล้วบอสก็ไปยิงรถมันมันรถลูกค้านั่นน่ะ
รถลูกค้าก็ไม่ได้ห้ามขับสีแดง ไม่ว่าใครขับรถสีแดงทำอะไรสีแดงทุกอย่างตอนนี้กู hurt เข้าใจไหมมิวมิวฟังบอสบอส hurt อยู่เข้าใจไหมบอสเพิ่งเลิกกับเมียเมื่อวานมิวเข้าใจบอสไหม
เข้าใจเข้าใจแต่เบาะบอสก็สีแดงนะ
เดี๋ยวเปลี่ยน
ไฟท้ายก็สีแดง
เออ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีอื่น มิวมีเรื่องหนึ่งอ่ะ
ว่าไง
มิวลงไปซื้อกาแฟให้บอสหน่อยได้ไหมบอสอยากกินกาแฟ
อยากกินกาแฟหรืออยากเจอหน้า กินกาแฟก็ได้ ร้อนรถสีแดงว่ะ
ช่างเขาเถอะเราไม่รู้จักกับเขาแล้ว เดี๋ยวได้ทูไปมิวลงไป
อืม
ซื้อหน่อย
ได้ได้ได้
สวัสดีค่ะ
<coughs>
อ้าวมิวเหรอ
สวัสดีค่ะ
เออเอาอะไรล่ะ
เอากาแฟสองแก้ว
สองแก้วใช่ไหมสักครู่นะ
อืมเดี๋ยวนี้แซ่บนะ
ไหนว่าเมียผมดูดิ
ไม่หรอก
ดูเขาแต่งตัว
อ๋อแต่นี้หน้าแซ่บมากเลยเปิดหมดเลย
มิวได้แล้ว
อ๋อ
ดูเขาแต่งตัว
เท่าไหร่อ่ะ
อืมเอาไปเถอะ เออมิว
ว่าไง
ข้า ฝากดูแลเชาด้วยนะ
รู้แล้ว
อืม
เจ้าก็ดูแลตัวเองด้วย
อืมอย่าให้เชาไปเจออันตรายอะไรอีกล่ะปกป้องเชาด้วยนะ
ได้
ถือว่าข้าขอ
อืมเมื่อวานปากแข็งจริงๆก็แอบห่วงใช่ไหมล่ะ
มิวขึ้นรถ
เออ
ไปแล้วนะ
เชา
ปากแข็ง
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเขาบอกว่าฝากดูแลบอสด้วยนะมิว
ตอแหลเห็นไปหาไอ้หัวแดงอยู่โถ่เอ้ย
ยิงมันเลยไม่ไรหัวแดงอ่ะ
เดี๋ยวเจอล่อแม่ง มิวขอลงใจท่อนฮุกหน่อย
อ๋อได้ โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม่ยังทน เริ่มไม่อีกกี่หน นะคนใจร้ายเจ็บปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนตาย ขาดเธอไม่ได้ เพราะบอสนั้นลงใจ ให้อาที
มิว ลงรถ
อะ
ลง
ลงลงทำไม
ลง
ลงอีกแล้วเหรอ
เดินเอา
บอก
กูให้ร้องลงใจไม่ได้เปลี่ยนเนื้อ เดินเอาเว้ย เชียร์กันนัก ลงเดินไป อืม มู่หลานอาหลิวล่ะ
น่าจะยังไม่มากำลังจะมา
โบราณโบราณ
โอเค มิวมาห้องสมุดกับมู่หลานนะวันนี้
ได้ค่ะ
ว่าไงมิว
เมื่อกี้แวะไปอเมซอนมา
อืม
เจอไดน่าให้ร้องลงใจร้องไห้เลย
สวัสดีครับมาจากช่องช่างเอ็กซ์สวัสดีครับ
ร้องลงใจทำไมหรอ
มาจากช่องชาวลิต เอ่อไปหา เอ่อมันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะชวลิตชอบ ร้อยแปดวิธีอ่านใจผู้หญิงหาให้หน่อย
ฮะ
ร้อยแปดวิธีอ่านใจผู้หญิงเป็นของ น่าจะอ่าชื่อเป็นคนเขียนเขาตายไปแล้วเขาชื่อครูครูเอมม่าร้อยแปดวิธีอ่านใจผู้หญิงฝากไปดูให้หน่อย
อืม
เอ่อ
จะไปอ่านใครใครเนี่ย
อืม มาจากช่องพี่แบงค์สวัสดีครับ
เนี่ยแหละ มิวผู้ชายเขาไม่ค่อยรู้หรอกเรื่องผู้หญิงอะไร
ฝากติดตามด้วยนะครับยินดีครับ
อืม ขาดเธอไม่ได
มาจากที ซี จี สวัสดีค้รับ
เพราะฉันนั้นลงใจ
ยัง
ในนี้น่าจะมีแต่หนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรประมาณเนี้ย
งั้นมู่หลาน มันมีอีกเรื่องหนึ่งมันชื่อเรื่องว่าร้อยแปดท่าลีลามังกรอ่ะ
เรื่องว่า
อ๋อ
เออ
อ่า อ่ามันจะเป็นหน้าปกหนังสือเนี่ยจะเป็นรูปอ่าหลวงจีนหัวโล้นแล้วก็มีนางสนมตุ้มๆหน่อยอ่ะมู่หลานลองลองหาดูได้ไหมนางสนมหน้าเหมือนมู่หลานเลย ชื่อเรื่องร้อยแปดท่าลีลามังกร
ฮะ
เออ
บอส ไอไอ
เป็นหนังจีนใช่ไหม
ไอไอนี่มันพันอะไรอะอะไรเนี่ยกวางเหลียวหลังอะไรเนี่ยมันคืออะไรวะบอส งง
วันไหนมิวก็ลองเข้าไปในห้องบอสอะแล้วมิวก็ลองหันหลังดูมิวก็จะเจอกวาง อ่าร้อยแปดท่าลีลามังกรฝากหาหน่อย
คือมันเป็นหนังจีนใช่ไหม
เรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ย
เป็นหนังจีนแล้วเขาเอามาทำเป็นนิยายอ่ะ
อ๋อเหรอ
มาจากสอนรามสวัสดีครับ
แล้วอะไรเนี่ยทำไมคนเราต้องไปเรียนแบบหมาด้วยอะบอส
เอาละ
หืม
อาโกดมายังเนี่ย
เช้า เช้า
เอ่อแป๊บนึงอาหลิวได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยิน
ชวลิตให้อาหลิวมาทำห้องพิเศษ ในเนี้ยเรียบร้อยไหมเมื่อคืน
เรียบร้อยแล้ว
โอเคเจาะผนังอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะไม่มีใครรู้ใช่ไหม
ไม่มีใครรู้
โอเคทุกคนทำเป็นเดินเนียนๆแยกกันไปเดี๋ยวชวลิตเข้าไปกับหลิวก่อนแล้วค่อยตามเข้าไป
ได้
มีใครอยู่ไหมมีคนอื่นอยู่เห็นแถวนี้ปะ
ไม่
มีแต่นานะน่ะวะโดวะเดเนี่ย
เออ เอ อ มู่หลานฝากชวนนานะไปห้องหนังสือแป๊บนึง ชวนเขาไป
ฮะ
ได้เลย
หาหนังสือแป๊บนึง
นานาเขาน่าจะเหม่อร้องเพลงจินตลาในใจอยู่เนี่ย
เช้า นอกจากพวกเราแล้วก็ มี พี อี อยู่
เฮ้ยคุณนานะคะ
พร้อมยัง
ในนี้เหรอ
ใช่ หรือพร้อมนะ
คุณนานะไปอ่านหนังสือด้วยกันไหมคะ
อ่านหนังสือ
ใช่ค่ะพอดีมีเรื่องร้อยแปดท่าลีลามังกรนะคะ
โอเค เรียบร้อยนะครับคิว
เรียบร้อยครับ